สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเข้าครัวนะคะ เข้าครัวทอดไข่กันค่ะ ทอด ทอดอันหม้อกระทะไฟฟ้า ทอดไข่ ทอดไข่ อาหารง่ายๆ เมนูง่ายๆค่ะ เมนูยามสิ้นเดือนก็สิประมาณนี้ค่ะ ทอดไข่ น่ากินสุกเหลืองอำทำ น่ากินอยู่ค่ะ น่ากิน เหลืองอำทำ บ่ไหม้บ่ไหม้ น่ากินของเพิ่นอยู่ ใส่จานละบาดนี้ ใส่หัวหอมพร้อมเด้ทอดไข่ สิมาตำบักถั่วละบัดนี้ หิวแรงว่าติ ตำบักถั่ว ซอยบักถั่วใส่บ่ได้หัก ตำตำตำ เพิ่นหิวข้าวเพิ่นเนาะ ปรุงบัดนี้ ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกแซ่บแซ่บ ใส่ผงชูรส แป้งนัว ขาดบ่ได้ ยั่วยั่วให้มันเข้ากัน ตำบ่หลายเดะ เดี๋ยวสิกินบ่เบิด ใส่จานบัดนี้ ตำบ่เผ็ดปานใด มาเด้อ มากินข้าวนำกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว มามาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อ